สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War นั่นเองนะครับผม หรือชื่อเก่าก็คือ Stick War 3อะนะลุยกันต่อในแคมเปญ King Select Map นะครับ เล่นไปแล้ว 83% Order Campaign ตอนนี้เราอยู่กันในภารกิจที่ 30 นะครับ Majestic Mine นั่นเอง ไปจัดทัพกันสักเล็กน้อยเดี๋ยวก่อนนะ เราจะเจอกับอะไร เราจะได้เจอกับลาวิดเหรอ ลาวิดนั้นก็คือเป็นหัวหน้านะครับของคนเก็บแร่เองนะครับ Majestic Mafia ลาวิดนี่คือคนเก็บแร่ที่ตีแรงตีเร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำกับเขาก็คือ ถ้าเป็นคนเก็บแร่ออเดอร์ใช่ไหม Enslave Giant มา ไม่ต้อง heal เราเน้นดูดเลือดครับ แล้วก็ขอเป็นนี่ละกัน Spearton ป้อมนะครับ Spearton spawn โอเคครับผมมาคนเก็บแร่แล้วก็นักธนูต้องมาก่อนนะครับ ไปเอาป้อมกลางก่อนเลย เฮ้ย โอ้โห เล่นกันในโหมด Gold Rush เหรอเนี่ย Gold Rush นี่ก็คือทองจะอยู่ตรงกลางมากมายนะครับ โอเค เอาเป็นนักธนูออกมา เยอะๆ เบิ่มๆ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ากองทัพเขาจะเป็นอะไร คือรู้อยู่แล้วว่าจะเป็นพวกเมอริกใช่ไหมเฮ้ย เดี๋ยวก่อนไม่ใช่เมอริก ลาวิดครับ เฮ้ย ลาวิดเท่ว่ะ เท่อยู่นะ ลาวิดเท่อยู่นะครับ แต่เขาจะปล่อยให้เรายิงอย่างนี้เหรอ โอ้ ไม่ปล่อยครับ เขายิงสวนเรามาแล้วครับ Miner Attack ครับ skin อะไรครับ โอ้โห เรียก Miner มาเพียบเลย เราฆ่าไม่หมดนะเนี่ยแบบเนี้ย กลับบ้านเลยก็ได้เอาโอ้พี่ก็มากันเยอะเกินไง ถ้าเราฆ่าได้นี่โอเคเลยนะ แต่เราฆ่าเขาไม่ได้ครับ ตายไม่ได้คนเก็บแร่คนเนี้ย ไม่ตายไม่ตายยังไม่ตายแข่งก็ว่าตายแต่ยังไม่ตายโอเค ออกไปลุย สร้าง Spearton ป้อมด้วยนะครับ ไปลุยกันต่อครับ Miner Attack อีกแล้วเหรอ ลาวิดใช้ skill รัวๆเลยนะครับเนี่ย เราน่าจะเอาเหล็กมาเนาะ เอาเหล็กมาแล้วก็เอาไอ้นี่มาครับ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะGlacial Fletching อ่ะไอตัวที่แบบสามารถจะทำให้เราโจมตีและธนูเป็นน้ำแข็งอ่ะ อีกหนึ่งอันที่น่าจะเอามาก็คือ Snow Squall ครับ เรามี heal นะ เราไหวไหมเนี่ย ไหวแหละ แต่ข้างหลังมานะไม่ไหวแล้วล่ะ คนเก็บแร่สู้อะไหว แต่กองกำลังข้างหลังมานี่ไม่สู้ดีกว่า โอเค รอเขาตีบ้าน รอเขาตีบ้าน รอเขาตีบ้านเสร็จปุ๊บ เราเอา Castle Archidon แล้วก็นักธนูเรายิงครับ ดูดเลือดจวบจ้าบไปด้วย เราก็ยิงมันตายตายกันไปตรงนี้แหละ ตาย10ตัวเราก็ได้เงิน400 เงินเราก็เร็วอยู่ ตามไปยิงครับ ตามไปยิง โอเค ได้นักธนูมาอีกหนึ่ง เอาป้อมกลางให้ได้ครับ คือเราก็จะไม่ไหวเหมือนกันนะน่ะ ป้อมเราก็แทบแตกเหมือนกัน เฮ้ย มากันแบบนี้เราหวานสิครับ แบบนี้ เงินเราเบิ่มๆบอกเลย ไม่กลัวครับ ถ้าเป็นแบบนี้ไม่กลัวละ ก็เหมือนได้เงินฟรี พอผี Spearton ออกเราก็ไปยิงเขานั่นเอง step มันมีแค่นี้ ยิงฟรี ตายกันบ้างไหมน่ะ ฮีลให้ด้วยอะ ก็ตายกันอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ไม่เป็นไร โอเคอยู่ โอเคอยู่ เขาไม่มานะครับ เขาไม่เข้านะ เขาไม่เข้าเราเข้าครับ เรากำลังจะได้คนยักษ์นะครับ ถ้าได้คนยักษ์มาก็โอเค คนยักษ์มาแล้ว Miner attack อีกแล้วครับเขาสรรหาจะโจมตีจังเลยนะ Miner เขามาอีกแล้ว เราได้เงินฟรีนะเพื่อนนายคิดดีแล้วเหรอ เขามากันถึงไหนกันแล้วครับ มาถึงหรือยังครับ โอ้โห ก่อนจะเป็นไมนง Miner อะไรครับ heal heal แล้วยิง จะไหวไหมเนี่ย ไหวอยู่นะ เอาป้อมคืนไหมได้ก่อน มาแล้วครับ Enslave Miner ครับ ไม่ใช่ Enslave Miner Enslave Giant Miner อะไรหรอ บุกไม่เข้าหรอก เพราะว่าเรามี Enslave ด้วย Enslave ยืนอยู่ไหนครับ มาอย่างครับ โอเคมาแล้ว หูเป็นไงล่ะ ยังโหดยังเถื่อน เราจะไม่ปล่อยให้เขาบุกใส่เราเด็ดขาด เราจะยิงย้ำยัดหน้าเขา ลดปริมาณทหารกองกำลังเขาให้ได้มากที่สุด มาแล้วครับ ถอยครับ Enslave ยืน tank Enslave ยืนแทงได้ไหมครับ ถ้ายืนแทงไม่ได้ก็ไม่ต้องแทงครับ heal มันตรงนี้แหละอะนักธนูเรามีธนู heal ด้วย แล้วก็มี healing wand ด้วยนะครับ Enslave ไหวไหมนะโอ้โห Enslave ยืนแทงอยู่ตรงนั้น พี่เอาว่า Enslave ตายแน่เลย นั่นไงว่าแล้วเชียว แต่ฝั่งเขาก็บุกเข้ามาใส่เราไม่ได้นะ เราก็ unit 100เต็มร้อยแล้วนะครับ Spearton spawn เราก็อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ยิงเขาไม่ค่อยเข้าเหมือนกันแหละ เพราะว่าเรามีแต่นักธนูอะเนาะ ไม่แน่ครับ เพราะว่า Enslave Giant มาอีกแล้วครับ ลุยกันแบบต่อเนื่อง ฆ่า unit เขาให้ได้ เปิด heal ตรงนี้เลยอะ ก็คือแบบว่า Spearton ไม่ใช่ Archidon เราก็ได้แบบเขาเรียกว่าไงแทงด้วยนะครับ Spear Archidon tank เองเลยครับ เมื่อไหร่เราจะฆ่า Rabbit เขาได้ครับ โอ้โห ฝั่งนู้นมากันเรื่อยๆเลยครับยำมาครับยำมาครับ เนี่ยเราก็ได้เงินเรื่อยๆนะครับตราบใดที่เขายังสร้าง unit มาให้เราฆ่าอยู่ อ้าวโอเค Spearton เราออกมาแล้ว Rabbit เลือดไหลเป็นน้ำเมื่อกี้เห็นอยู่ โอ้โห ถึงกับมึนครับ โดนหินเข้าไปครับ Rabbit มีจุกครับ มีจุก เรียบร้อย เฮ้ย Rabbit ออกมาอีกแล้ว โอ้โห คนเก็บแร่มาแบบเบิ่มๆ อย่านะ อย่าให้มันมาถึงตรงนี้ได้นะครับ โอ้โห มาอะไรกันเยอะแยะนักหนาครับ คิดว่าเราสู้ได้เหรอครับโอ้โห คนเก็บแร่ฝั่งนู้น เขามีแต่คนเก็บแร่ใช่ไหม คนเก็บแร่แล้วก็ Spearton นะครับ ซึ่งมันก็เยอะไง เราสู้ไหวไหมครับ ไหวอยู่ใช้ได้ ไปลุยกันต่อครับ ถึงแม้ว่าป้อมกลางเราจะแตกไปแล้วก็ตามดี เอาป้อมกลางก่อนแล้วกัน เอา Rabbit ให้ลงครับ Rabbit มันจะเสกนักธนู เอ้ยไม่ใช่นักธนู มันจะเสกคนเก็บแร่มาเรื่อยๆ ถ้าเรามีเป็น Sickle Ward นะ จะมันมากเลยเนี่ย เพราะว่า Sickle Ward จะโหดร้ายดุร้ายกับกองกำลังที่มาเป็นกลุ่มแบบนี้มาก เพราะเขาตีเป็น area นั่นเองนะครับ ถ้ามียักษ์ปาหินอยู่ก็ไม่เป็นไร เพราะเราจะได้ stun โอเคครับ ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ ยักษ์ปาหินยังโหด โอ้โห มากันเยอะอะไรขนาดนั้นหรอ นี่ถ้าเราไม่มีธนูฮิวธนูดูดเลือดมานี่ก็ลำบากเหมือนกันนะครับ ลาวิดมาอีกแล้ว กลับบ้านกันไปได้แล้วลาวิด เพราะเราจะตีป้อมแล้วครับ มันจบแล้วล่ะ เรียบร้อยสูงกว่าจะชนะ 30 ผ่านต่อไป 31 นะครับ พี่อาร์มก็อัพมาทางเป็น population explosion ไปนะครับ population ก็เพิ่มอีก 5 ละ borderland flame feeder เอาแล้วทารุพันซอสหวานนั่นเองเนาะจัดทัพดีกว่า การเจอกับซอสหวานนั้น เราเอาอาร์ชิดอนไปก็ถือว่าถูกต้องแล้ว แต่ว่าสเปียตอนไม่เอาครับ เอาเป็นซอมบี้ดีกว่า มาทางสายธนูก็ต้องเล่นมาทางธนูนะ มันก็เป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับ โอ้พี่มานี่ก่อนเลย มาเก็บคริสตัลก่อนครับ เพราะว่าเราอาจจะได้เหลกหนีชาวบ้านเขาเพราะเขาไปซอสหวาดมาใช่ไหม ช่วงแรกก็คงเป็นป้อมกลางอาชิดอน แล้วก็คนเก็บแร่กันไปเรื่อยนะครับ โอ้ฝั่งนู้นก็เป็นไฟนะครับ เรายิงแล้วเราก็ได้ฮิวด้วยนะ ฝั่งเขาก็ยิงมาแล้วติด burn นะครับ เราติด burn นั่นเอง โอเค ถอยก็ได้ กลับเข้าบ้านเลยไม่ต้องสู้ อัพผีป้อมด้วย โอเคปะแล้วเราก็ยิงเขาครับ แล้วเราก็ได้อาชิดอนมาอีกหนึ่งโอ้ถอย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 ยาวถอยยาวถอยยาว เก็บแร่นิดๆหน่อยๆแล้วถอยยาว อย่าตีอย่าตีบ้านเรา อย่าตีเพื่อนเรา อย่าตีคนเก็บแร่เราครับไฟติดหัวอยู่ อ๋อ ไม่ได้ burn ตลอดนะครับ ติด burn แค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น เรกใส่ครับผม ดูซิว่าเราจะต้านทานได้ไหม ต้านไม่ได้แฮะ ต้องระวังนิดนึงนะ เขามาสองเราตายหนึ่งอะไรเงี้ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่พอเราได้ป้อมตรงนี้เราก็จะมีผีเดินออกไปนั่นเอง มาแล้วครับ ผีก็จะเดินออกไปหนึ่งตัว ขอบคุณมากผีถอยเลยถอยเลยถอยเลย พี่ไปเอากองกำลังขนาดใหญ่มาอย่างนี้มาจากไหนครับ เดี๋ยวก่อนฮัลโหลเขาก็วิ่งสู้อยู่กับเราเมื่อกี้นี้ มันก็แหล่ไม่เยอะนี่หว่า อยู่ดีๆเขาไปเอามาจากไหนครับ เยอะแยะ บาเรียกลางไว้ครับ แล้วก็เรกใส่ แค่เรกก็โหดแล้ว ได้เงินมามากมาย ซาเวเจอร์สมิตตี้ทำงานครับ ขอบคุณมาก ทีนี้เราก็ไล่ฆ่าอาชิดอนเขา ก่อนจะไล่ฆ่าอาชิดอนเขาเราป้อมกลางก่อน เพราะเราต้องใช้ผีป้อมครับ เราได้คนเก็บได้คนแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 8คนละ8คนคือโอเค ได้ผีแล้วเดี๋ยวเราไปลุย เปิดเลกใส่ครับ ยืนแทงเลย ไม่กลัว แทงได้นิดหน่อย เดี๋ยวเราใช้เป็น skill นี่ครับ เวท barrier และเลกใส่เขาก็จะโดนเรายิงฟรีๆแบบนี้ ยิงเสร็จแล้วก็ถอยครับ ยิงถอยๆอยู่อย่างนี้ครับ ผีป้อมเราออกมาเรื่อยๆอยู่แล้ว มาสิมาดิ มาสิเพื่อนโอ้โหไม่มาครับพี่เขาไม่มาเฮ้ยอย่าไปบวกอย่าไปบวก เราบวกมากก็ไม่ดีนะครับ เราจะเปิด heal ตรงนี้ อย่างน้อยทางฝั่งอาชิดอนเราจะได้ heal นั่นเองโอ้โหถึงกับกระตุกเลยทีเดียวนะครับ ผีออกมาเยอะจัดอะไปลุยครับลุยต่อครับถึงแม้ว่าเราจะมี unit กันแค่นี้เราก็จะทำการเปิดโล่นั่นเองเปิด barrier แล้วก็เหล็กใส่เข้าไปยับครับบอกเลยขอบอกเลยว่ายับเพราะว่าตอนนี้ผีเราออกมาถี่แล้วนะครับออกมาเยอะละ เปิดเหล็กใส่ด้วยครับโอ้โห ผีโหดครับ เราสามารถฮิวถึงไหมไม่ถึงครับระยะฮิวไม่ถึงไม่ถึงไม่เป็นไร ยังไงผีเราก็เยอะอยู่แล้วถ้าเขาออกมาตีผีเรานะธนูเราก็ยิงเขา เปิด barrier แล้วก็ยิงป้อมฟรีจบโอเค ต่อไปก็32ครับพี่อาร์มออกไปทาง population อีกเคบวกอีก10 32เจออะไร Borderland Flame Feeder เจอกับ Borderland Flame Feeder Archidon นะครับถ้าเป็น Borderland Flame Feeder Archidon เราต้องเอาเป็น Spearton spawn ออกไปสู้ครับที่เหลือทุกอย่างยังคงเป็นเหมือนเดิมมาจัดไปครับผมเน้นไปทางโกก่อนอ๋อไม่ได้ไม่ได้ต้องเน้นไปทางคริสตัลด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาเป็น Spearton spawn ออกมานั่นเองแต่ว่าตอนแรกเน้นไปทางโกครับ อ่ะไปลุยครับเดี๋ยวก็ได้เป็นโอ้โหมาแล้วครับผม <laughs> ของเรามีดูดเลือดนะแต่ว่าเราสู้เขาไม่ได้ตรงที่ว่าเข้ามากันเยอะครับพี่เข้ามากันเยอะค่อยๆสร้างกันไปโอ้โหถอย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 อีกแล้วครับกองกำลังเข้ามาจากไหนอีกแล้วก็ไม่รู้ครับกลับบ้านเลยนะครับ ไม่ต้องสู้ครับไม่ต้องคิดจะสู้พอเขาตีป้อมเสร็จปุ๊บเราออกไปยิงมันก็ต้องมีตายกันบ้างล่ะโอเคพอเขาตายเราก็ได้เงินไงก็ถือว่าคุ้มอยู่ใช้ได้ไม่เลวไม่ว่าตัวไหนตายเราก็ได้40 Salvager Smithy ทำงาน ได้คนเก็บแร่มาอีกหนึ่ง ไปตามไปเก็บครับผมตามไปเก็บงาน เก็บคริสตัล2คนไปเลย โอ้โห ต้องถอยอีกแล้วครับจริงๆเราน่าจะเอาเรกมานะครับเราก็ลืมไป แต่ไม่เป็นไรประมาณนี้พี่อาร์มว่าน่าจะไหว เขากวนเราเราไม่ได้เก็บแร่เลยเนี่ย พี่จะกวนอะไรผมนักหนาตายกันไป บุกต่อไปคนเก็บแร่แล้วกี่คนละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9คนแล้วเหรอเยอะจัง มากันอีกแล้ว ถอย หันกลับไปตีเปิดโล่สะโนสะคอเขาก็จะตีช้าลงนะครับในขณะที่เอ้าเราโดนไปด้วยบ้าไปแล้วโอ้เข้ามากันเพียบเลยครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นี่พี่ยามเอามาเป็นซอสวาดดีกว่านะเนี่ย มาครับมาครับมาเปลี่ยน unit กันดีกว่าครับซอสวาดอาชิดอนต้องไปไหมไม่ต้องเดี๋ยวเราเล่นเป็นซอสวาดเลก แล้วก็ Healing Van Barrier จริงๆแค่นี้ก็โอเคแล้วล่ะแต่มันก็จะไอ้นั่นไอ้นี่เกินไปนะครับมา Salvager Smithy ดูดเลือดเลก barrier heal เอาเป็นอะไรออกไปอีกดี Spearton Spearton ด้วยโอเคครับ step ของเราก็คือเปิดโล่เปิดเหล็กเปิด heal นะครับระวังไว้ดีนักธนูเขาโหดพี่อาร์มก็เล่นเป็นนักดาบอย่างเดียวมันก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเล่นแบบนี้ไปก็ได้นะครับน่าจะชนะแหละไม่น่ามีปัญหา สร้างนักดาบสลับกับคนเก็บแร่ไปในช่วงแรก จริงๆ ถ้ามีจอเวทมาด้วยนี่สวยเลยนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับ เล่นอย่างนี้ไปก่อนก็ได้ ค่อยๆสร้างกันไป คนเก็บแร่ก็มีสัก 8 คนก็พอละสวยละ เดี๋ยว Salvager Smithy ก็ทำงานเวลาเขาบุกมานะครับ แล้วเราฆ่าเขาได้ รอดูดีๆว่าเขาจะบุกมาเมื่อไหร่ ใช้วิธีตั้งรับแล้วโต้กลับเอา บุกกันมาแล้ว เราถอยไปเลยกลับบ้านเลย คนเก็บแร่มี 1 2 3 4 5 6 7 7 คน 8 คนที่เรากำลังสร้าง Castle Archidon 3 คนยิงหน้าเขาแตกยับอยู่ เดี๋ยวเขาก็กลับบ้าน กลับไหม ไม่กลับเราออกครับ โชว์ช้ากันไป ตายได้แล้วล่ะ ตายได้แล้วล่ะเพื่อน โอ้โห ไม่ตายด้วยครับ เปิดเหล็กแล้ววิ่งใส่เลยดีไหม เอาแค่ป้อมกลางก็ได้นะ ไม่ต้องรีบ อ้าว ได้เสียครับ เปิดเหล็กแล้ววิ่งใส่เลยถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ หยุดทำไม โอเคได้ป้อม อยู่ดีก็ได้ป้อมกลางกันแบบงงๆ ค่อยๆสู้ไปครับ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆสร้างผีป้อม สเปียร์ต้นป้อม สเปียร์ต้น spawn อะไรพวกนี้กันไป อยากรู้ว่าฝั่งเขาจะยังไง เขาจะบุกมายังไงในการบุกครั้งหน้านี้ เขาไม่บุกมาแฮะ บุกมาละ ก็ไม่เท่าไหร่นะ พี่ยามน่าจะสู้ได้หรือเปล่า โล่เหล็ก ฮีล โอ้ ไม่เท่าไหร่ของเขา มันก็โหดอยู่นะ ถอยครับ เฮ้ยเขาไม่มาแฮะเขาเอาป้อมก่อน โอเคเขาเอาป้อมก่อน ให้พวกคนเก็บแร่นี้ได้เก็บแร่กันก่อนครับ เพราะเราจะโล่เหล็กฮีลอีกแล้วครับ แต่คราวนี้เราไม่มีโล่แฮะ เรามีแต่เหล็ก ไม่เป็นไร ป้อมเราอัพมาอย่างดีครับ เลือดเยอะ เลือดป้อมเราเยอะ รอได้ มากันละ จังหวะนี้ต้องเข้าครับ โล่เหล็กฮีลด้วยไหม ต้องฮีลไหม ฮีลด้วยก็ได้ โอเค เยี่ยมนั่นแหละครับ ค่อยๆสู้กันไปแบบนี้แหละ ไม่ต้องรีบ ไปเอาป้อมกลางก่อน เฮ้ย โอ้โห พี่เขาหันกลับมาสู้ครับ ใจเด็ดมากครับ ใจเด็ดดีนักใช่ไหม เหล็กใส่เข้าไปหนึ่งที บอกเลยว่าหายทั้งทัพ ละลายกันไป ไม่ต้องตามแค่นี้พอ เดี๋ยวก็ได้เป็นสเปียร์ต้อนป้อม วิ่งตามเข้าไป ดูฝั่งนู้นว่าจะเป็นยังไงครับ ดูฝั่งนู้นเขาไม่มีอะไร ไม่มีอะไรก็ เรกใส่หนึ่งรอบ โล่หนึ่งที ฮิวได้ไหม เดี๋ยวก็ฮิวได้อีกนิดนึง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  ฮิวจากนอกแผนที่ โอเค ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวก็กลับ พยายาม save กองกำลังเราให้ได้มากที่สุดนะครับ สเปียร์ตอนคนนี้นี่วิ่งมาทำไมเนี่ย ตายไปซะ เขาไม่บุกเราก็ไม่บุกครับ เดี๋ยวรอครับ เรารอจังหวะครับโอเคเอาสเปียร์ตอนขั้น3เลย แล้วเดี๋ยวเราวิ่งตามซอสว่าเราก็วิ่งออกมาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวรอสเปียร์ตอนออกมาก่อน ไม่ออกสักทีเว้ย ฝั่งเขาจะฟื้นตัวนะครับ ถ้าไม่ออกสักที กองกำลังล้นปลีครับตอนนี้105เต็ม110เขามาเรามากันแล้วนะครับ โล่เหล็กและ ฮีลจากข้างนอก ฮีลให้โดน โอเค ไหวไหมเนี่ยฝั่งเราเนี่ย ก็ไหวอยู่ ถ้าพูดถึงก็ไหวอยู่ ถ้าได้เหล็กอีกสักครั้งหนึ่งก็โอเคอยู่ เราเริ่มฆ่านักธนูเขาได้แล้วนะครับ เราได้เปรียบละ เหล็กใส่นั่นแหละ หายกันทั้งทัพ เรียบร้อย กลับไปตั้งรับ ให้ผีป้อมมันตีอยู่อย่างนี้ แล้วเรารวบรวมกองกำลังครั้งสุดท้ายครับ แล้วเราก็จะตีฝ่าเข้าไปเอาป้อมเขาเลย โอ้โห ฝั่งนู้นอนาถามาก แล้วก็เดี๋ยวรอสเปียร์ตอน spawn ขั้น 3 นะครับ อีกนิดนึงจะสร้างเสร็จแล้ว กองกำลังเขามีกันอยู่แค่นั้น เรารอครับ เราไม่ต้องรีบ เพราะว่าสเปียร์ตอนออกครั้งหน้าจะมี 4 คนนะครับ นี่แทบจะเอาคนเก็บแร่มาบุกด้วยแล้วเนี่ย ครั้งสุดท้ายแล้วนะ สเปียร์ตอนมาแล้วครับ สเปียร์ตอน 1 2 3 4 วิ่งกันไป โล่ใส่สเปียร์ตอน 4 คนนี้นี่ขอบอกว่า โอ้โหทำไมเขาฟื้นเร็วจัง ไปครับ โล่และเหล็ก ยับ ละลายทั้งทัพ เราก็ละลายเขาก็ละลายนะครับ เขาเอาเราไม่อยู่หรอก เพราะว่าเรากองกำลังเราโหดกว่า เราเยอะกว่าเขาเราเน้นลุม ทีนี้ก็เหล็กอีกสักครั้งหนึ่งเหล็กอีกสักครั้งหนึ่งโอเคถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เอาสเปียร์ตอนรับธนูนั่นแหละ เรามาตีข้างหน้าแบบนี้จะได้เปรียบกว่านะครับ ไม่ต้องโดนธนู เอาสเปียร์ตอน spawn รับเอาแบบนี้ ง่ะเรียบร้อยนักดาบล้วน โอเค Blazing Bolt ครับผมบวก5 damage สำหรับ unit ยิงไกล ก็จัดว่าสนุกนะครับ ภารกิจใน EP นี้นะครับ มันมากเลย มันเหมือนกับว่าเราเอา skin ดูดเลือดมาสู้กับ skin ไฟเลยนะครับ โอเคครับผมประมาณนั้นประมาณนี้ และนี่คือเกม Stick War นั่นเองสำหรับนี้พี่อาร์มมิกเซเมอร์และเกม Stick War ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแลถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม